ก่อนไปรับชมคลิปนี้ รบกวนขอคนละ1ไลค์1การกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วที่สำคัญทุกท่าน เหตุผลที่ว่านี่อยากจะบวชให้น้องอยากจะบวชให้น้อง ถึงทุกวันนี้ยังไม่เคยได้ยินจะออกจากปากของพ่อพระเอกเลย เพราะตอนนั้นเขาแค่พูดเอาอกเอาใจ เอาอกเอาใจ FC โอ้โห FC โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะเขาบวชให้น้องเขาบวชให้น้องสุดยอดไปเลย พ่อพระเอกก็พูดชัดถ้อยชัดคำว่า นี่ครับผมแบบว่า ก็ต่อจากนี้ไปก็ อาจจะมีการแบบว่าต้องไป ลาอุปสมบทนะครับก็จะบวชให้น้องชมพู่เขานะครับเพราะว่าผมในฐานะที่แบบเป็นญาติคนหนึ่งนะครับผมก็รู้สึกแบบว่าผมไปเห็นสภาพนั้นนะครับผมเป็นญาติคนแรกนะครับไปเห็นสภาพสมของน้องเนี่ยคือแบบรับไม่ได้นะครับก็เลยรู้สึกแบบรู้สึกผิดอยู่ในใจนะครับผมก็เลยอยากจะบวชให้น้องนะครับก็ ตามตรงนะครับเรียนตามตรงนะครับFC ทุกท่านผมก็กะว่าจะบวชให้น้องนะครับตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตนะครับแต่ ท่านเห็นอะไรไหมลองชำเลืองด้านซ้ายด้านขวาหน่อยนะครับผมยังไม่มีฝาบ้านนะครับผมยังไม่มีฝาบ้านผมจะเชื่อใจได้ยังไงว่าลูกเมียของผมเนี่ยจะอยู่ดีมีสุขนะครับFC นะครับช่วยอนุเคราะห์นิดนึงนะครับช่วยอนุเคราะห์นิดนึงว่า ช่วยชำเลืองไปดูฝาบ้านผมนะครับถ้าจะให้ผมบวชตลอดชีวิตก็ชำเลืองดูฝาบ้านให้ผมหน่อยนะครับตอนนั้นผมไม่มีฝาบ้าน เมื่อ FC เริ่มซื้ออิฐซื้อปูนมา อ๋อต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่FC ผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับที่ยังเล็งเห็นคุณงามความดีของผมนะครับก็ ตอนนี้ก็เริ่มก่ออิฐก่อปูนแล้วนะครับผมบวชให้แน่นอนนะครับผมไม่ลืมนะครับอันนี้ไม่ลืมผมบวชให้แน่นอนนะครับ นี่เอาตรงๆนะทุกท่านท่านลองชำเลืองดูซิว่า ผมจะใช้ประตูอะไรดีเนาะเป็นประตูบ้านนะครับก็อันนี้จริงนะครับถ้ามีประตูบ้านนี่ผมบวชให้แน่นอน จริงๆจริงๆผมบวชให้น้องชมพู่แน่นอน ลองดูรอบข้างหรือยัง FC ทุกท่านนะครับ FC ผู้ใจบุญนะครับผู้ใจบุญผู้มีจิตใจอบอ้อมอารีนะครับผมเป็นคนดีแน่นอนนะครับผมเป็นคนดีแน่นอนผมบอกตรงๆจะให้ผมไปดื่มน้ำสาบานที่ไหนไปได้เลยนะครับไปได้เลยทุกวัดทุกที่นะครับ เอาจริงๆนะครับผมบอกผมพร้อมมากผมพร้อมแล้วก็ เอาให้ FC เขาสบายใจไปเลยว่าผมพร้อมที่จะดื่มน้ำสาบาน
พร้อมที่จะดื่มน้ำสาบาน
พร้อมที่จะดื่มน้ำสาบาน ท่านจำเรืองไปเห็นห้องน้ำผมหรือยังฮะห้องน้ำของผมเนี่ยยังไม่มีประตูนะครับตดนี่ได้ยินไปถึง3หมู่บ้านเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าผมเอาตรงๆนะผมบวชให้น้องแน่นอนนะครับด้วยความสัตย์จริงครับสัจจะของลูกผู้ชายนะครับผมบวชให้น้องแน่นอนเลยนะครับผมบอกตรงๆว่า FC จำเรืองเห็นห้องน้ำผมยังถ้าเห็นแล้วโปรดพิจารณาด่วนนะครับเมื่อได้ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย <laughs> เมื่อได้ห้องน้ำFC นะครับคือแบบว่า ตอนนี้ผมก็ยังติดงวดรถมอเตอร์ไซค์อยู่แบบว่าก็ยังไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ รถผมมอเตอร์ไซค์ผมก็ยังนั่นอยู่แบบว่า แต่ผมบอกตรงๆนะว่าเดี๋ยวผมจะบวชให้น้องแน่นอนนะครับผมจะบวชให้น้องแน่นอนเอาแบบตลอดชีวิตไปเลยนะครับผมบอกตรงๆว่านี่เราต้องใช้ยวดยานพาหนะนะครับถ้าผมจะบวชให้น้องแล้วฝาบ้านก็มีแล้วห้องน้ำเราก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะทำยังไงแบบว่าให้ลูกๆของผมเนี่ยได้ขับมอเตอร์ไซค์ได้สะดวกสบายนะครับ ตื่นเช้ามาแม่งฮอนด้ามาแล้วเว้ย ฮอนด้าเอ้า ขอขอบพระคุณนะครับFC ใจบุญนะครับที่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ผมฟรีนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลย เริ่มใช้คำว่าบวชบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันเริ่มขายไม่ได้ มันเริ่มขายไม่ได้ ต่อไปเนี่ยทำยังไง ต่อไปเนี่ย เมื่อเริ่มใช้คำว่าบวชบ่อยเข้าบ่อยเข้ากูก็ยังไม่เห็นว่ามึงจะบวชสักที กู เดี๋ยวมึงใช้คำว่าได้ดื่มน้ำสาบานแน่นอนดื่มน้ำสาบานแน่นอนผมแบบว่าจริงใจมากเลยนะครับผมจริงใจมากเลยผมจะให้ผมไปดื่มน้ำสาบานที่ไหนก็ได้นะครับ พอไปวัดหงส์ บ่กินบ่หมอคนไปกินน้ำสาบาน ข่อยย่านเนี่ย กูบ่กิน ร้องไห้นะบัดนาว ไม่ขอดื่มน้ำสาบานที่วัดหงส์ นี่ผมบอกเลยโกหกเป็นปั้นกระร่อนเตาแหลใช่ไหมนี่ FC เขาอุตส่าห์เตรียมพิธีรีตองให้ท่านเยอะแยะมากมายอยู่ที่วัดหงส์ พ่อพระเอกพอไปเห็นขันน้ำสาบาน เมื่อทางเมื่ออยู่ใส่เดี๋ยวนี้ฮะบ้านกกอกเขาอยู่ใส่เดี๋ยวนี้เมื่อกูกินบ่กินกูบ่กินดูดิ มากูมาดูดิ รีบกลับไปนะบัดนาว FC ก็งงว่าเอ้า แล้ว ตั้งอกตั้งใจว่าจะมาดื่มน้ำสาบานที่วัดหงส์ทำไมไม่ดื่มน้ำสาบานล่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ย เขาก็มาทวงถาม เขาก็มาทวงถามอ่ะ อ้าว นี่พ่อพระเอกเมื่อไรคุณจะบวชให้น้องล่ะเห็นก็บอกเปล่าๆว่าจะบวชให้น้องบ้านก็มีแล้วห้องส้วมก็มีแล้วมอเตอร์ไซค์ก็ได้แล้วเงินอยู่ในบัญชีก็หลายล้านแล้วแต่ไม่บวชล่ะ แบบว่า ด้วยความสัตย์จริงนะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่าผมเป็นห่วงภรรยาผมมากเลยนะครับภรรยาของผมนี่แบบสวยปิ๊งเลยนะครับภรรยาของผมนี่สวยสวยปิ๊งเลยนะครับเถิกบันตไทยนี่ผมบอกตรงๆว่าหาที่ไหนเทียบทานไม่ได้แล้วนะครับจะตายอีกกี่ภพกี่ชาติก็หาเถิกบันตไทยนี้ไม่ได้นะครับผมบอกตรงๆว่าภรรยาของผมนี่แบบว่า แบบเขาแบบ สวยเรสแมนแตนแน่นอนนะครับผมก็เป็นห่วงเป็นใยว่าถ้าผมไปบวชแล้วถ้าเกิดว่า น้อง คือเขาก็จะไปแบบ มีผัวใหม่นี่ผมจะทำยังไงเนี่ย <laughs> คิดไปคิดมาครับพี่น้องก็บ่อยากบวชเลยเนี่ยบัดเนี่ย คิดไปคิดมาก็ไม่อยากจะบวช เมียผมก็แบบสวยหยาดเยิ้มขนาดนั้น ถ้าผมไปบวชแล้วผมจะ ทำยังไงล่ะฮะเวลาผมคึกคะนองมาผมแบบว่าฮอทดอกตั้งขึ้นมาผู้ใดจะมาเอาลงให้คอยล่ะ ฮะใครจะมาเอาลงให้ล่ะ เมียกับบ่อยู่พี่น้องเอ้ยฮอทดอกกะตั้งแหละพี่น้อง บวชบ่ได้แล้วปะเนี่ยหาแนวอ้างนะครับ เนี่ยยกแม่น้ำทั้ง8มาแล้ว ลูกผมก็ยังแบบว่า เขายังแบบว่ายังไม่รู้เรื่องสาอะไรก็แบบจะทำยังไงล่ะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมพูดมา เจ้ากันแล้วกัน